พ่อค้าแม่ค้ามีเฮแน่นอนจากงานนี้นะคะน้องดาวนำรถ nissan นะคะตอนเดียวคอกพร้อมใช้งานคันนี้มาจัดโปรโมชั่นอีกแล้วค่ะวันนี้จองเพียงห้าร้อยบาทรับเงินกลับบ้านไปเลย ห้าพัน บาทอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับน้องดาวแล้ววันนี้น้องดาวเนาะมาพร้อมกับรถ nissan นะคะอ่ะคันนี้นะคะเป็น NISSAN NAVARA สองจุดห้า XE ปี สองพันสิบสาม กันเลยค่ะบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานมากๆเลยนะได้เป็นสีเทานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะและที่สำคัญนะคะคันนี้ยางหลังเนาะเป็นยางบรรทุกด้วยมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตพาชมกันตั้งแต่ด้านหน้าของคันนี้เลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะตาไฟเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะบอกเลยว่าไม่เหลืองไม่มัวไม่มองไม่แตกแน่นอนนะจ๊ะไม่มีน้ำเข้าไม่มีน้ำออกนะคะสำหรับตาไฟของเขาเนาะกระจังหน้านะคะเป็นแบบรวงผึ้งแบบนี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่าดีไซน์การออกแบบด้านหน้าของเขาก็คือสวยดูสวยดูเท่พอสมควรเลยนะจ๊ะมามาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็กระจกมองข้างเนาะเป็นสีดำด้านนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมีไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถนะคะและที่สำคัญเนาะด้านล้อด้านหน้านะจ๊ะเออมาเป็นแม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยจากศูนย์ nissan เลยบอกเลยนะว่าสวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานแบบนี้น้องดาวเปิดโปรโมชั่นจองห้าร้อยรับเงิน ห้าพัน ไม่พอค่ะวันนี้คันนี้นะบอกเลยว่าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า และที่สำคัญนะคะสำหรับแฟนคลับน้องดาว เอฟ ซี น้องดาวเมื่อกี้แอบเห็นว่ายางมิชลินนะดอกดอกมันน้อยไปแล้วเดี๋ยวน้องดาวนะจัดให้เลยจะเบิกยางมิชลินหลังให้ใหม่สองเส้นเอาแบบปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยจ้าอ้าวบอกแล้วเนาะว่าคันนี้นะคะได้ล้อกระทะผ่านะคะพร้อมบรรทุกเสริมแหนบมาให้ด้วยนะคะโครงคอก็พร้อมใช้งานนะคะแข็งแรงทนทานนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะคันนี้ย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีวันนี้เปิดโปรโมชั่นนะคะจองเพียงห้าร้อยบาทรับเงินกลับบ้านไปเลย ห้าพัน บาทและที่สำคัญคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะไปไปดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะแม็กไลเนอร์เดิมๆพร้อมใช้งานนะคะคันนี้บอกแล้วว่าเป็นตัว XE นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะไปดูกันต่อค่ะด้านในของตัวรถเนาะอ่ะไปดูฟังก์ชันภายในแล้วก็ ระบบการใช้งานนะจ๊ะอ่า คันนี้นะคะบอกเลยนะว่าได้เป็นเบาะหนังสีเทาเข้มเออเบาะหนังสีเทาเข้มนะคะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะและที่สำคัญนะคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะ ภายในก็ถือว่ายังพร้อมใช้งานอยู่นะจ๊ะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ อ้าวเลขไมล์ไม่ขึ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นรอก่อนรอนางก่อนนะจ๊ะอ่ะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะมานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะย้ำเลยว่าพร้อมใช้งานนะคะคันนี้เนาะ NISSAN NAVARA สองจุดห้า XE ปี สองพันสิบสาม บอกเลยนะคันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะและที่สำคัญนะจองเพียงห้าร้อยบาทค่ะรับเงินกลับบ้านไปเลย ห้าพัน บาทอ่าไปไปดูกันต่อค่ะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้เนาะบอกเลยนะคะว่าอุ้ยสภาพโดยรวมรอบรถก็คือสวยพร้อมใช้งานอีกแล้วมามาดูสภาพห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าของแล้วในเครื่องดูแลให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะอ่าเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยจากศูนย์ nissan โดยตรงเลยใส่กรองอากาศดูแลให้หมดดูแลให้ทุกจุดเลยนะคะเม็ดอาร์คิวทรง คิว ซี อยู่ครบทุกจุดค่ะอ่ะสติกเกอร์แผ่นเพจอยู่จุดเดิมทุกจุดเลยนะคะย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีสำหรับ NISSAN NAVARA สองจุดห้า XE ปี สองพันสิบสาม ตอนเดียว ล้อกระทะผ่าพร้อมบรรทุกคันนี้นะคะราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะและลูกค้าประวัติดีเริ่มต้นไปเลยที่ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะสนใจนะต้องรีบโทรมาหาน้องดาวเลยเพราะว่า NISSAN NAVARA ตอนเดียวนานๆจะเข้ามาทีและที่สำคัญราคาประหยัดประหยัดแบบนี้รีบโทรมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ค่ะย้ำเบอร์กันอีกครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ค่ะ อ่ะวันนี้นะคะน้องดาวก็จะขอตัวไปแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะอ่าพ่อค้าแม่ค้าบอกเลยว่าโอกาสมาถึงแล้วนะคะหารถพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานมีคันนี้เข้ามาแล้วนะจ๊ะอ่ะย้ำกันอีกทีที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองจ้าแล้วก็ฝากพี่ๆทุกท่านเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องดาวจะขอตัวลาไปก่อนนะคะเอออย่าลืมนะคะโชว์รูมของเรามีสองสาขา สาขาแรกสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วทางมาตลาดโรงเกลือเนาะและอีกหนึ่งสาขานะคะก็อยู่ที่บ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย